เจอกันวันอาทิตย์นะครับ เมื่อวานเตะแล้วนะครับ ไก่ได้มาใหม่นะครับ ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยนะครับ ไก่ลอยดีมากนะครับ น้ำหนักสองกิโลห้านะครับ แต่ว่าลอยไปหกไปเจ็ดนะครับ น่าจะสองเจ็ดได้ครับเตะ ยังไม่แข็งแรงนะครับ เขาบอกว่าเขาปั้มมาสามรอบนะครับ น่าจะ น่าจะยังไม่ใช่นะครับ หรือน่าจะเตะดูนิดๆนะครับ เพราะว่าเตะแล้วมันไม่แข็งแรงนะครับ ก็ ยังให้ ยังไม่ให้เต็มสิบนะครับ ก็แต่เมื่อวานนี้ก็เข้าตาอยู่นะครับ เตะเข้าตาไอ้ทองเอกนะครับ เลือดไหลเลยไม่แตกนะครับ แต่ว่าโดนขอบตานะครับ คิดว่าฟุกนะครับ เดี๋ยวรออีกทีหนึ่งนะครับ ก็ เดี๋ยวพักเมื่อวานเตะประมาณสิบนาทีนะครับ ก็เข้าตานะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ว่ามันดูดูการเตะแล้วมันยังไม่แข็งแรงนะครับ น่าจะโดนน่าจะฟุกนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองซ้อมดูอีกทีนึงนะครับ ว่ามันจะแค่ไหนนะครับ ส่วนหลานกระเทยเฒ่าตัวนี้ซ้อมอีกแล้วนะครับ ตรงหัวมันฉีกนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ หัวมันฉีก มันฉีกเพราะว่าเขามันวิ่งนะครับ เขาจับไว้แล้วดึงนะครับ แล้วเป็นไก่อ่อนนะครับ ไก่เจ็ดเดือน ตอนนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับ เตะดีแต่ว่าโอ้รอกว่าจะรอหัวมันดีนะครับ กว่าจะได้เตะอีก เสียดายอยู่นะครับ อันนี้ลูกเพาะนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ผ่านอีกตัวหนึ่งนะครับ มันลอยดีนะครับ ตอนนี้ก็สองสองนะครับ เกือบเกือบสองสามแล้วนะครับสองสามนะครับลอยน่าจะสองห้านะครับ น่าจะได้อยู่นะครับสองห้าสองหกนะครับโอเค อันนี้พอวันหยุดนะครับ พอได้ดูขำๆไป ไอ้ส่วนไอ้บิดตอนนี้ก้อยขาไม่ยกแล้วนะครับ แต่ว่าไอ้นี่ก้อยยังบวมๆนิดนึงนะครับ ก็อีกสองสามตัวนะครับ เดี๋ยววันหลังก็จะเอาให้ดูนะครับ ค่อยๆทำไปนะครับ